<laughs> ไปเที่ยวกันค่ะ
ทริปนี้เราเดินทางไปเที่ยวที่อยุธยา คุณนายเขาอยากไปตามรอยพรหมลิขิต เราเดินทางค่อนข้างไกล ใช้เวลาเดินทางประมาณ หกชั่วโมง
เอาแต่มือ
อิจฉาคนที่อยู่กรุงเทพนะครับ
เอา
เดินทางแค่เพียงประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้ว
มันคือดับเอง
พอมาถึงอยุธยาที่แรกที่เราแวะก็คือคาเฟ่
บ้านน่ะคาเฟ
ชื่อว่ารักนา
่
สนใจสั่งอาหารที่แคชเชียร์ได้นะครับ
คาเฟ่นะครับ
โซนด้านนี้เป็นโซนบริการด้วยตัวเองทั้งหมดเป็น self-service นะครับ
เป็นคาเฟ่แบบเปิดแต่ว่าไม่ร้อนนะฮะ บรรยากาศดี แล้วก็พนักงานก็คอยดูแลดีด้วย
นางบอกว่าไม่หิวนะครับ นางกินคนเดียวนะครับเนี่ย
กินคนเดียวเราถ่าย
นางนั่งกินอยู่คนเดียวนะฮะ
ข้าวผัดแล้วก็ส้มตำอืม
เรื่องมุมถ่ายรูปไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เยอะมาก แล้วก็มีกิจกรรม รถไฟนะฮะ มีบริการรถไฟด้วยนะ ใครอยากจะพาลูกหลานมานั่งรถไฟก็ได้นะครับ ส่วนบรรยากาศโดยรวมเป็นยังไง เราไปดูกันเลยนะครับ ที่พักคืนแรกของเราพักที่ I Miss You Resort ค่าบริการห้องละ ห้าร้อย บาท บรรยากาศเป็นวิวทุ่งนานะครับ แนะนำว่าถ้าใครจะมาเที่ยวที่อยุธยาช่วงวันเสาร์อาทิตย์ หรือว่าจะมาถ่ายรูปที่วัดไชยเนี่ย แนะนำว่าให้หาที่พักเอาไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะเต็ม
ตอนนี้เรามาถึงวัดไชยแล้วนะครับ แต่ว่า รถติดมาก
ส่วนที่จอดรถอาจจะต้องใช้บริการของเอกชนนะครับ
วนไปแล้วหนึ่งรอบยังไม่มีที่จอดนะฮะ
บางที่ก็อาจจะ ยี่สิบ บาท บางที่ก็ สามสิบ บาท แต่ก็สะดวกดีนะฮะ แล้วก็ที่หน้าวัดก็จะมีร้านเช่าชุดไทยเต็มไปหมด ก็มาเลือกดูกันเอานะครับ
เขาลากไปไหนก็ไปนะฮะตอนนี้ มัน เออ เข้าไปดูไป ถ่ายได้ใช่ไหมครับ ถ่ายได้นะอุ้ยเจ้าของร้านก็สวยนะฮะเนี่ย <laughs> ตอนนี้เราเข้ามาในงานแล้วนะครับ ก็ แสงสีจัดเต็มเลยนะครับ แล้วก็มี ไม่รู้ว่าวันนี้มีกิจกรรมหรือเปล่า เรากำลังจะไปตามหาร้านก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวป๊อกป๊อก
ลึกลับ เห็นคุณนายก็บอกเขาไปเจอใน TikTok มา
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก
เดี๋ยวลุ้นกันว่า จะ มีหรือเปล่า ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกก๋วยเตี๋ยวรถเข็น
อ่า ภารกิจตามหาก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกของเราไม่สำเร็จนะครับ สงสัยวันนี้ลุงแกไม่เปิดร้าน เดี๋ยวจะไปถ่ายเมืองเก่ากันต่อ อันนี้เป็นวัดชื่อวัด จำได้ไหมช่วงวัดอะไร จำไม่ได้ เดี๋ยวไปดูกัน
วัดเก่าแห่งนี้มีชื่อว่าวัดโลกยสุธา เป็นวัดที่มีพระพุทธรูปปรางไสยญาติหรือว่าที่เรียกกันว่าพระนอน องค์ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีผู้คนแวะเวียนมากราบไหว้กันไม่ขาดสายเลย เราที่เป็นผู้มาเยือนจากแดนไกลก็ไม่พลาดที่จะกราบไหว้ขอพรเช่นเดียวกัน
เมื่อไหร่จะมา
ขับรถออกมาไม่ไกลเท่าไหร่แล้วก็เจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ มาอยุธยาต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ร้านนี้มีชื่อว่าร้านกิมหลวน อ่า ใครที่มาเที่ยวอยุธยาก็ลองมาแวะชิมดูนะครับ สำหรับเราแล้วร้านนี้ อร่อยมากนะครับ
มีเส้นเล็กหมูสับพิเศษ มีเส้นใหญ่
ทุกครั้งก่อนจะกินข้าวมันจะมีพิธีกรรมหนึ่งนะครับ เขาต้อง ถ่ายรูปก่อน
อืม เนื้อนุ่ม
ช้างเดินเต็มเลย
ว้ายช้างเต็มไปหมดเลย ว้ายเดินกลางถนนเลย
ออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวเราก็ตรงมาที่วัดพระศรีสรรเพชญ์ ค่าเข้าชมสำหรับคนไทยคนละสิบบาทเท่านั้น แต่วันที่แอดไปเนี่ยคนเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะชาวต่างชาติ ปกติเป็นคนที่ไม่เคยสนใจเรื่องของประวัติศาสตร์เลยนะครับ แต่พอได้มาเที่ยวชมเมืองเก่าอยุธยาแล้วกลับรู้สึกผูกพัน และเสียดายกับความงดงามของวัดที่เคยมีในสมัยก่อน ถ้าหากวัดยังไม่ถูกทำลายคงจะงดงามมากๆ เพราะขนาดเหลือแค่ซากปรักหักพังยังงดงามขนาดนี้ แล้วตอนที่ยังคงความสมบูรณ์แบบ จะงดงามขนาดไหน สำหรับทริปท่องเที่ยวอยุธยาของเราก็จบเพียงเท่านี้ เสียดายที่ไม่ได้ไปอีกหลายวัด เพราะว่าวันที่เราไปนั้นนักท่องเที่ยวเยอะมาก แล้วก็หาที่จอดรถยากมากนะครับ ส่วนใครที่จะไปเที่ยวชมวัดไชยวัฒนาราม แอดแนะนำว่าให้จองที่พักให้เรียบร้อยก่อนเลยนะครับ ไม่อย่างนั้นจะเป็นเหมือนแอดนะฮะ เกือบได้กางเต็นท์นอนข้างถนนแล้ว ส่วนที่พักคืนสุดท้ายในอยุธยาของเราก็คือ มิสเตอร์ Next Resort วันที่เราเข้าพักค่าห้อง แปดร้อย บาท บวกอาหารเช้า สองท่าน บริการดีที่นอนหลับสบาย อ่า ก็ลองดูนะครับ เผื่อใครกำลังมองหาที่พักอยู่ และทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อกันนั้นฝากติดตามด้วยนะครับ และถ้าหากชื่นชอบการนำเสนอช่องของเราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ